สวัสดีครับ วันนี้ผม C4 เมืองไทยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มเพชรเว็บ MVP-ZONE ก่อนอื่นผมก็จะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนเลยนะครับ พอเราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการเติมเงินเข้าภายในเว็บนะครับ โดยเลือกไปที่ True Money Wallet นะครับ พอเข้ามาหน้านี้เราก็ทำการโอนเข้าเบอร์นี้เลยนะครับ แล้วก็เอาเลขอ้างอิงที่เราทำการโอนมากรอกใส่ตรงนี้ เราก็จะได้เงินเข้าภายในเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อจากนั้นผมจะมาสุ่มของภายในเว็บกันนะครับ โอ้โห รอบนี้ผมสุ่มได้10,000เพชรเลยครับเพื่อนๆ เขาบอกให้ติดต่อแอดมินเพจไปนะครับ เดี๋ยวผมทักเพจไปเลยละกัน
Nope.
โอเคครับ ตอนนี้แอดมินเพจก็เติมให้ผมเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเข้าจริงไหม โอ้โห เพชรเข้าจริงๆด้วยนะครับ 11,300 เพชร V-Coin ที่เราทำการสุ่มได้เยอะๆ ก็สามารถนำมาเล่นเกมประจำสัปดาห์ได้นะครับ ใครที่ทำคะแนนสูงสุดในสัปดาห์นั้นก็สามารถรับเพชรจากแอดมินเพจได้นะครับ เป็นคะแนนสูงสุดเนาะ ใครที่อยากเสี่ยงดวงเหมือนผมก็ลิงก์เว็บ MVP-ZONE อยู่ด้านใต้ล่างคลิปนะครับ สามารถกดเข้าสมัครใช้งานกันได้เลย สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟวังไทยเขานะครับ วันนี้ patch ใหม่ก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพามาดูว่ามีของอะไรใหม่บ้าง ก็มีชุดแต่งงานของผู้ชายผู้หญิงนะครับ แล้วก็เป็นแบบมาให้แบบใช้เพชรแบบจากน้อยขึ้นไปมากนะครับ แบบใช้เพชรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเป็นร้านค้าโมโคนะ Wedding in Love เป็นชุดแต่งงานของผู้ชายผู้หญิงนะครับ ส่วนใครไม่มีคู่ก็นั่นแหละครับ ผมก็ไม่มีเหมือนกัน <laughs> เศร้าจริง ๆ เลย ก็สำหรับคนที่ไม่มีคู่แต่งงานก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรมาก แล้วก็มีชุดเข้ามาในตู้ Diamond Royale อีกนะครับ เป็นชุดนักบวชหน้ากากเหล็กนะครับ ชุดนี้แพ็ค Golden นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มไอ้เจ้าชุดตัวนี้ก่อนเลยละกัน ว่าจะใช้เท่าไหร่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมเดี๋ยวผมขอดูในตัวก่อนนะ ผมมีอะไร นี่ครับผมมี1,043ใบมา วันนี้ผม กด ใบไปก่อน เปิดเลิกเปิดเลิกมา10ใบ let's go ไม่ต้องลุ้นครับจังหวะนี้ โอ้โห ไม่ได้สีทองเลยอะ สีทองไหนเฮ้ยเฮ้ย ทอง
Wow.
ทอง ต้องมาแล้ว ผมจะได้หมดมิ Very good เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่ไหมในตู้ ก็มีกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าอะไรเนี่ย กระเป๋า camo เหรอ Silver camo อ๋อ ของใหม่ไม่ค่อยมีอะไรครับ ของใหม่ที่เพิ่มเข้ามานี่ไอ้นี้ผมได้ไปแล้วเมื่อกี้นี่ เป็นรูปโปรไฟล์นะครับ ไม่ทองว่ะ อีกรอบ ยังไม่ทองผมสุ่มไปแล้ว56ครั้งนะครับ ในตู้นี้ ดูจะหมดทองสวย มาเหอะ มาเหอะ เออ เออโห มาแล้วครับ เป็นไง อ่ะ เดี๋ยวผมเปิด ชุดไอ้นี้ก่อนนะ มีโอ้โหทรงผมเท่เนี่ยทำไปเล่นไปแต่ผมออกจะแบบสั้นๆไปหน่อยนะ ไม่สั้นดิมันจะแบบเล็กๆอะ หน้ากากดูหน้ากากดูมากครับโห กางเกงก็เท่ครับเสื้อก็เท่เปิดเลยละกัน เป็นไงเป็นเกรดสีทองเลยนะครับชุดนี้
Okay.
อย่าลืมไปจัดกันนะครับเดี๋ยวผมขอใส่กับตัวนี้หน่อย โหโคตรดูอ่ะ ก็เท่อยู่ครับ เป็นไง หล่อเท่เอ้ยแต่ผมขอใส่ชุดแต่งงานไปก่อนนะครับ ดูผมให้ดูชุดแต่งงานผู้ชายมันจะ ผมว่า เห็นไหม เหมือนกับชุดนี้เลยชุดตู้ไดมอนด์เก่านะครับ ทรงผมนี่แบบทรงเดียวกันเลยย้อมแมวอ่ะ โอเค ถึงจะย้อมแมวแต่ก็เท่นะครับแค่เปลี่ยนเป็นสีผมอันนี้เฉย เดี๋ยวผมจะเข้าฟรีสไตล์ไปดูก่อนนะว่ามีอะไรเปลี่ยนใหม่บ้าง ท่าที่ผมมาไปครับประมาณนี้
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
อ่ะฮะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับวันนี้ผมมีอะไรจะมาบอกครับวันนี้ผมก็ได้เริ่ม live stream บน Facebook Fanpage ที่มีชื่อว่า C4 เมืองไทยนะครับเป็นเพจของผมเองนะใครที่อยากดูผมดันแต้มเวลาดันแกนนะก็มาติดตามได้ที่เพจ C4 เมืองไทยนะครับแล้วก็ใครที่อยากเล่นกับผมเนาะเวลาตอนกลางคืนอย่างเงี้ยผมจะเล่นฟรีสไตล์ได้นะครับใครอยากเล่นกับผมก็มาติดตามได้ที่ Facebook Fanpage C4 เมืองไทยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ด้านใต้ล่างคลิปแล้วก็ปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับมาแล้วครับก็จะมีที่เปลี่ยนใหม่ก็มีเป็นไอ้นี้นะครับบอทสำหรับฝึกยิงนะว่า damage เท่าไหร่แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นโซนตั้ง ice wall มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ผมจะเข้าไปดูฟรีสไตล์ก่อนเลย เฮ้ยกระเป๋าไม่ต้องใส่ดีกว่ามั้ง ไม่เท่ไม่เท่ไม่เท่ไปแบบนี้เลย เดี๋ยวผมพาไปทัวร์ก่อนว่ามีอะไรบ้าง เท่แน่มีคน เข้ามาแล้วครับอย่างนี้เราต้อง ไง ไง เฮ้ยปาดคอปาดคอเฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด เป็นไง ผมว่าผมไม่รู้ว่า GM ตั้งใจจะทำให้แบบกดดูชื่อไม่ได้หรือว่าไม่ได้ตั้งใจนะผมไม่รู้นะอาจจะเป็นแบบอาจจะมีอะไรผิดพลาดก็ได้นะเพราะว่าแบบ แอดคนอื่นไม่ได้แต่จะเป็นแชทข้อความได้นะครับแล้วก็มีแชทจากเพื่อนได้นะครับตรงนี้ โซนนี้ผมก็ เข้ามาโดดเล่นแล้วนะจะเป็นโซนแบบกระโดดเล่นนะครับฝึกกระโดดใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ย เป็นโซนฝึกกระโดดนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นชิงช้านะครับชิงช้าสวรรค์หน้าเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อนเลยตรงนี้เนี่ยก็จะมีค้อนเป็นลูกเล่นด้วยนะครับมีค้อนแบบเวลาเอามาตีหัวแล้วก็หัวจะใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็น ชิงช้าสวรรค์นะครับดู ก็จะเห็นเราเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นไงเอาไว้ถ่ายรูปกับสาวๆอะไรเงี้ยถ้ามีแฟนก็โอเคประมาณนี้ส่วนนี้ฟรีสไตล์ใหม่ก็สำหรับผมก็สวยดีนะครับสำหรับผมนะ แต่ที่ผมไม่ชอบเลยก็คือหัวใหญ่ หัวใหญ่เวลาตีแล้วเวลาถ่ายแรงอ่ะจะไม่เห็นเดี๋ยวผมให้เขาตีหัวให้ก่อนไหนใครมีค้อนค้อนนี่ก็ซื้อจากร้านค้าตรงซื้อร้านพลุเลยนะครับ
Okay.
เอาตีดิ ตี เนี่ยถ้าใหญ่เต็มที่นะครับเวลาถ่ายแรงก็จะไม่เห็นนะ นี่ข้อเสียเลยที่ผมไม่ชอบเห็นไหมมันไม่เห็นน่ะ เห็นไหมหัวมันบังอ่ะหัวมันใหญ่อ่ะ แต่เวลาปักธงก็นี่ครับหล่อเท่เหมือนเดิมครับสไตล์ปักธง ไง ปะไปดูโซนอื่นเดี๋ยวผมให้ดูร้าน ก็สวยดีสวยสวยมากๆเลยผมชอบฟรีสไตล์มากๆเลยที่แบบ สวยขึ้นอ่ะ map สวยขึ้นก็ภาพก็สวยขึ้นเลยนะครับอันนี้เป็น ลูกเต๋ายักษ์เอาไว้เดาะเล่นมั้งไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นพูนะครับ แล้วก็เสืออีกอันนึงก็เป็นค้อน ค้อนนี่ผมบอกไปแล้วนะว่าตีหัวแล้วมันจะใหญ่ขึ้น นี่มาดูโซนแข่งรถครับ เดี๋ยวผมพามาดูโซนแข่งรถ เป็นไง โซนแข่งรถ เฟี้ยวจัด ขอเจิมสักรอบก่อน เดี๋ยวผมขอไปเจิมสักรอบก่อนนะครับ ไง มีโซนแข่งรถด้วย โหสนามก็ใหญ่พอสมควรเลยเดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหม สนามก็วนประมาณนี้เลยแต่ถ้ากดตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ อ๋อก็จะเป็นแบบเซตรถใหม่นะครับแล้วใครบีบแต่ ผมรอบีบแต่เมื่อกี้ ประมาณนี้เลย ส่วนเวลาทำให้หัวหายใหญ่ก็อย่างนี้เลยครับกดออกมาแล้วก็เข้าไปใหม่ ฟรีสไตล์นี่แบบปรับใหม่โคตรเยอะอะ ลูกเล่นก็เยอะขึ้นนะครับสำหรับโซนฟรีสไตล์เนาะ ส่วนคนก็ เข้าเยอะอยู่นะ คนเวลาเข้าห้องก็ประมาณ 15-20 คนได้นะครับถ้าตอนกลางคืนก็ ประมาณนี้เลยละกันแล้วก็ส่วนระบบแต่งงานเดี๋ยวผมพาไปดูระบบแต่งงานก่อนนะครับ ระบบแต่งงานก็จะเป็นแบบกดเข้ามาตรงนี้ครับความสัมพันธ์ครับ ก็จะเป็นแบบ ไม่รู้ดิผมไม่เคยแต่งงานเลยอะ ก็จะมีของรางวัลให้อยู่มั้งเนี่ยเป็นของของขวัญที่ผมไปซื้อมานะครับราคาก็19เพชรเนาะ สัญลักษณ์ความสัมพันธ์แล้วก็ของรางวัลพิเศษที่ได้จากการแต่งงานด้วยแล้วก็เพิ่มมาใหม่ก็จะเป็น ฉายาครับ ฉายาที่เพิ่มมา ความเป็นส่วนตัวแต้มแรงแกนก็ไม่เห็นนะครับถ้ากดเช็คดู ข้อมูลของคนอื่นแล้วก็จะเป็น ภาพครับภาพที่ปรับเข้ามาใหม่กราฟิกเนาะ เป็น ocean เสียงแล้วก็เป็น ไอ้นี่ครับมุมมองอิสระเป็นลูกตาอย่างนี้นะ อ่ะแต่ต้องเปิดก่อนผมไม่ได้ใช้หรอก เป็นเหมือน PUBG ครับเวลากดลูกตาแล้วก็จะเลื่อนเห็นมุมมองข้างๆได้อะเวลาเดินอะ แบบตัวไม่หันไปด้วยอะ นั่นแหละประมาณนี้ครับ แล้วก็วันนี้ก็มีเติม299เพชรได้หัวนี้แหละ ไม่รู้ว่าหัวอะไร ส่วนของอื่นๆผมก็ ซื้อมาไว้เป็นที่เรียบร้อยละ ไอ้นี้เข้ามาใหม่ผมยังไม่ได้ซื้อผมซื้อไปละกัน ไง หมดไปเลยเพราะว่าผมซื้ออันอื่นผมก็ในร้านค้าผมไม่พลาดสักอย่างเลยนะครับ ผมมีหมดละ พวกชุดพวกอะไรอย่างเงี้ย ฟาร์มาสโกงขึ้นนะครับฟาร์มาสโดนปรับให้โกงขึ้นเวลายิงนัดที่3แล้วมันจะระเบิดพลังเดี๋ยวผม พาเข้าไปดูก่อนเลยละกัน มาดูฟาร์มาสกัน ผมเอาฟาร์มาสลูน่าไลท์มาด้วย เดี๋ยวดูนะครับใส่ของแต่งปืนแบบ ครบเลยนะ ฟาเซน ฟาร์มาสก็เพิ่มของแต่งเข้ามาด้วยนะครับเห็นไหม ดูนะ มันจะมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะแบบ เห็นไหมเสียงมันดังปุ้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 งอ่ะ แรงขึ้นนะครับเดี๋ยวผมไปยิงในเฟียตายเลย แรงขึ้นจริง โกงขึ้นอ่ะ อะไรง่ายๆเฮ้ยมีคนมา เห็นไหมถ้าแบบโดนนัดที่3เนี่ยจะแบบ โคตรแรงอ่ะ
Okay.
เป็นไง โดน เป็นไงหัวแตก ไง ตัวแตก เอาง่ายๆก็คือแรงขึ้นนั่นเองนะครับโกงขึ้น ถามว่าโกงไหมก็โกงแหละครับ เดี๋ยวลองอีกรอบก่อน เป็นไง ยิงตายแล้วปักธง AK มังกรเฮ้ย โอ้โหเขาให้ผมมิดเดียวเลย โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับฟาร์มัสมียืนแอคด้วย แล้วก็มีลูกซองใหม่นะครับตัวนี้เลย ลูกซองที่แบบ ยิงไวแต่ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ถ้ายิงรัวด้วย เห็นไหม เอาจริงๆถ้าใส่เกราะดูนะถ้าใส่เกราะ3ก็ไม่ค่อยแรงหรอกผมว่า ต้องทำไงบอท ต้องยิงก่อนเหรอ ต้องยิงก่อนนะครับใส่เกราะ ขอ3 บวก 3ดูนะ กด reset ไปก่อน ดูลูกซองอันนี้นะ แต่ไม่ได้ใส่จับไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ เห็นไหมดอกละ15เอง แล้วก็เป็นลูกซองยาวนะครับที่เพิ่มระยะการยิงมาด้วย ค่อนข้างที่จะโกง ส่วน XM8 โดดยิงหัวก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ ผมเล่นในแรงมาละ ประมาณนี้ เฮ้ย สาว เอ้ย
I'm just being genuine, yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
ตีหัวผมละ ถ่ายแรงไม่เห็นเลย เห็นไหม อันนี้ผมว่า ผมก็ชอบอยู่นะครับค้อนน่ะ แต่ว่าผมอยากให้แบบปรับให้แบบขายแพงขึ้นกว่านี้เพราะว่า นั่นแหละเขาก็มีกันทุกคนน่ะ ถ้าแบบราคาเนี้ยที่ผมชอบ ผมก็ชอบอยู่นั่นแหละ แต่อยากให้ราคาขึ้นแพงกว่า5เหรียญน่ะ สัก10เหรียญก็ยังดีนะ เพราะว่าถ้า5เหรียญเนี่ยแบบซื้อได้ทุกวันเลย ผมโดนตีหัวบ่อยไง ผมถ่ายแรงแล้วผมไม่เห็นแรงอ่ะ เศร้าเลย ไง ดูไม่ได้ว่าเป็นใคร แต่ตรงนี้เขาเห็นชื่อผม เห็นไหม โอ้โห ขึ้นไปอยู่บนนู้นกันเต็มเลย 15 คน คนก็แบบ เห็นไหมครับ อันนี้ตอนเช้าเลยนะ ผมมาตอนเช้าคนก็ยังแบบแน่นๆอยู่เลยนะ ประมาณนี้เลย สำหรับอัปเดตใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมสังเกตมาเนาะ ผมก็ไม่ได้อ่าน ผมก็ไม่ได้ไปอ่านแบบอัปเดตใหม่ มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็มีนี่แหละ ที่ผมรู้ก็มีระบบแต่งงาน แล้วก็ฟรีสไตล์ใหม่ แล้วก็เป็นหน้าโปรไฟล์ใหม่ กราฟิกใหม่ แล้วเนี่ย แล้วก็ฉายาที่เพิ่มเข้ามานะครับ ประมาณนี้เลยกันที่ผม จริงๆผมจะมารีวิวหลักๆก็เป็นโซนฟรีสไตล์นะครับ ว่าแบบถูกเปลี่ยนอะไรไปบ้าง แล้วก็แชทเวลาแชทกันก็ยังฝัดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแบบคนแชทใกล้ๆกัน เวลาคนอีกคนนึงแชทก็ยังข้อความหายเหมือนเดิมนะครับ หายไวเหมือนเดิม ตรงนี้ผมอยากให้แก้มากๆเลย เพราะว่าแบบเวลาคนแชทอีกคนนึงแชทขึ้นมาก็ข้อความหายไวอ่ะ ผมขี้เกียจพิมพ์ใหม่อ่ะ นั่นแหละ ประมาณนี้ ฟาร์มาสก็มีให้สุ่มอยู่นะครับ ตอนนี้อย่าลืมไปจัดกันละ แรงเหมือนกัน แต่ผมเอามาหมดละ ฟาร์มาสผมจัดทุกกระบอกเลย เนี่ยผมมีหมดละ ของเหรียญในร้านค้าอันนี้ก็ให้เปิดให้แลกใหม่แล้วนะครับ อย่าลืมไปแลกกันละ โคเคนผนึกคิตตันก็ไม่มีอะไรละ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูชุดผู้หญิงกันก่อนนะครับ ชุดผู้หญิงก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมให้ดู เอ้ย ชุดผู้หญิง เดี๋ยวเปิดให้ดูกันนะครับ รีวิวชุดไปในตัวเลยละกัน ชุดผู้หญิงอยู่ไหนแล้ว เอ้า ผมเลื่อน ผมเลยเหรอเมื่อกี้ไม่รู้ ว่าจุดหน้านี้ไหมอะเกรดสีไหน นี่เหรอ เออ นี่ไง เป็นไง
Let's warm up.
คิคุอาโนเนะ <laughs> น่ารัก ดู
Let's warm up.
กระโปรงขยับได้ด้วยเอาจริงๆก็สวยขึ้นนั่นแหละครับ
Let's warm up.
นี่เลยทรงผมใหม่ที่เติมครบ เติมเพชรครบนะครับ299นะ <laughs> โคตรล็อก แบบชาวล็อกอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับแชทโลกมีทั้งหมดกับแบบทีมล็อบบี้นะครับแชทนะที่เปลี่ยนไปก็เป็นตั้งค่าก็จะเป็นแบบเปิดให้ชวนได้ด้วยแล้วก็ปิดคำชวนจองคิวล่วงหน้าได้ด้วยส่งข้อความไปในเวลาเพื่อนเล่นเกมอย่างเงี้ยก็ส่งความชวนรอเล่นตาหน้าได้นะครับเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหม ส่งคำขอจองคิวก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ประมาณนี้เลยส่วนคนชวนมาก็ปิดได้นะครับ ปิดตรง รับคำชวนเข้าร่วมทีมนี่น่าจะใช่อันนี้ผมเคยปิดไปแล้วรอบหนึ่ง คนชวนเยอะเกิน แล้วก็เก็บของอัตโนมัติก็เหมือนเดิม ที่ตั้งค่าไอ้นี้ก็มีเพิ่มลูกตาอย่างเดียวแหละที่ผมบอกไปอันนี้ผมบอกไปละพอเพิ่มตรงลูกตาที่แบบเลื่อนอย่างเดียวโหมดใหม่ ไม่น่ามีอะไรนะครับ ทะเลทรายก็ปกติเหมือนเดิมแรงก็ re-rank วันที่26เดือนกุมภานี้นะครับ วัน re-rank เนาะใกล้จะ re-rank ละตอนนี้ผมอยู่ top 94ครับแต้ม 9,121 น่าจะไม่ตกก็เลยน่าจะอยู่ยาวๆแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ผมก็อยู่สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมก็อยู่ clan Perfect Shot สาขาแรงแกนนะครับ โดยมีพี่โก้ K2J นะครับเป็นหัว clan อันนี้เลย รับเฉพาะ rank Grand นะครับสำหรับใครที่ไปถามผมใน stream แบบผมตอบในคลิปนี้เลยก็คือรับเฉพาะ rank Grand นะครับอัตรายิงหัว50ขึ้นแล้วก็ kill death 10ขึ้นนะครับ rank Grand อัตรายิงหัว50ก็ kill death 10ประมาณนี้ส่วนเรื่องจะรับหรือไม่รับก็ต้องดูนิสัยอีกทีนึงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ C4 ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับมีเพียงเท่านี้แหละครับมารีวิวโซนฟรีสไตล์ใหม่คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาด้านใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ C4 ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆไปเจอกันคลิปหน้า
Let's warm up.
เยิบๆมาไปหนึ่งที AK มากือไปหนึ่งทีเป็นไงหล่อเท่ เอ้ยสวยเท่ <laughs> โอเคครับไปแล้วครับ